สวัสดีครับ ผมมาวินเกมเมอร์นะครับ ก็ในวันนี้นะ ผมก็จะมารีวิว แผ่นรองเมาส์อันใหม่ของผมนะครับ ก็เป็นแผ่นรองเมาส์ Lenovo Legion นะครับผม นี่เลยก็ ผมก็สั่งมาทางออนไลน์นะครับ ตัวนี้สั่งจาก Lenovo Official Store นะครับ อันนี้ผมได้มาในราคา 450 บาทเนาะ นะครับ แต่ถ้าใครซื้อแบบว่าของหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็จะมีคูปองมีโค้ดส่วนลดให้นะครับ แผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะครับเป็น Gaming XL Cloth Mouse Pad นะครับ ก็คือเป็นไซส์ XL เลยเนาะ ตัวนี้นะครับจะยาวอยู่ที่ 900มิลลิเมตรนะ หรือว่า 90เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ 300มิลลิเมตรแล้วก็ ถ้าแปลงเป็นเซนก็ 30เซนติเมตรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันนะครับ โอเคอันนี้ผมก็เพิ่งสั่งมาเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวต้องแกะตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะมีสติกเกอร์อยู่นะครับ โอเคครับ มาแกะกันเลย ฟึบ นี่นะครับผม ดึงมาฟืด นี่ครับก็จะ มาเป็นม้วนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะกางออกมานะครับผม เป็นไง นี่นะครับทุกคน ยาวมาก นี่นะครับ เดี๋ยวผมเอาออกมาไกลๆนะครับ นี่นะ นี่นะครับ ยาวสุดๆเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะลองเอาคีย์บอร์ดนะครับ มาวางดูเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นบนโต๊ะที่ผมทำงานนะครับ ดูซิว่ามันจะยาวแค่ไหนนะ วัสดุก็โอเคครับ ลื่นดี แล้วก็ตรงนี้มีเขียน Legion นะครับ เป็นโลโก้สีเทาตัวใหญ่ๆไว้เนาะ โอเคนะครับ ก็ ผืนยาวดีนะครับ ความกว้างไม่ค่อยเยอะนะ แค่พอวางคีย์บอร์ดแล้วก็วางมือนะครับ แต่ความยาวนี่คือ ผมว่ากำลังโอเคเลย นี่ครับ ก็จะเป็นโต๊ะที่ผมทำงานนะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาวางกันเลย นี่นะครับผมพอเอามาวางบนโต๊ะก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะ อันนี้มันเพิ่งม้วนมานะครับ เพิ่งคลายม้วนนะ มันก็จะมีส่วนที่มันยังกระดกกระดกขึ้นมาอยู่ แต่พอเราใช้ไปลูบๆไปนะครับเนี่ยมันก็จะแบนราบเองเนาะ นี่นะครับ นี่มันยาวตั้งแต่ ขอบโต๊ะฝั่งนี้นะครับ ของโต๊ะทำงานผมเนี่ย ยาวมานะครับ เนี่ยเหลืออีก คืบกว่าๆนะครับ ถือว่ายาวมากนะครับ 90 เซนเนี่ย ส่วนความกว้างผมรู้สึกว่ากำลังโอเคนะ เพราะมันยาวตั้งแต่ขอบที่ผมนั่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปใกล้ๆกับขาจอคอมพอดี นะครับผมก็ ผมแนะนำนะครับ เวลาเราจะซื้อแผ่นรองเมาส์เนี่ย เราต้องดูขนาดให้ดีๆนะครับ แล้วก็แนะนำเนี่ย ให้วัดขนาดโต๊ะเราไปด้วยนะครับผม ให้เราจะได้แบบว่าจัดสรรพื้นที่ได้ลงตัวเหมาะสมนะครับ นี่ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็เมาส์ นี่นะครับ สามารถใช้งานได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ลื่นไหลครับ วางมือก็นุ่มดีนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ แล้วก็ฝากกดติดตาม TikTok ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ